สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะมาพาพวกเราพิจารณาความแรงของกรดไฮโดรของ ธาตุหมู่ 7 นะคะ หรือเรียกว่ากรดไบนารีก็ได้นะคะ เพราะว่าไบนี่แปลว่า 2 ฉะนั้นก็คือเป็นกรดที่มีอะตอม 2 ชนิดนะคือไฮโดรเจน แล้วก็หมู่ 7 ซึ่งก็คือฮาโลเจนนะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ อาจารย์ขอแนะนำสปอนเซอร์สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เองนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เอาแก่นตะวันมาแปรรูปนะคะ แก่นตะวันเนี่ยมีสารสำคัญก็คือเป็นอินูลินเป็นพรีไบโอติกนะคะตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ 4 ตัวนะคะ คือตัวสีม่วงนะคะ นมธัญพืชพรีไบโอติกนะคะ เป็นหวานธรรมชาติ แล้วก็โกโก้ซินไบโอติกนะคะ ช่วยปรับสมดุลลำไส้นะคะ มีจุลินทรีย์ดี แล้วก็มีพรีไบโอติก ซึ่งก็คือเป็นอินูลินนะคะ มีเยลลี่โปรตีนพรีไบโอติกนะคะ แล้วก็มีครีมกันแดด ไฮบริดนะคะ ยี่ห้อ Endo นะคะ SPF 50 PA บวกบวกนะคะ ใครที่มีผู้ติดตามใน TikTok หรือชอบช้อปปิ้งใน Shopee นะคะ สามารถเข้าไปเป็น Affiliate ได้นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจที่จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถเข้าไป ที่แฟนเพจนะคะ Facebook หรือสแกน QR Code ที่อาจารย์วางไว้ตรงนี้ได้นะคะ จะมีราคาที่พิเศษนะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูในเนื้อหาเคมีนะคะ อันนี้ กรดนะคะ กรดหมู่ 7 นะคะ ถ้าเราบอกว่าหมู่ 7 ก็จะมีนะคะ F Cl Br I แล้วก็มี AT อยู่ข้างล่างถูกไหมแอสทาทีนนะแต่ว่าเนื่องจากว่าแอสทาทีนเนี่ยมันเป็นธาตุกัมมันตรังสีมันไม่ค่อยถูกเอามาใช้ทำปฏิกิริยาฉะนั้นอาจารย์จะไม่ขอพิจารณาตรงนั้นนะเราจะมา พิจารณาแค่ 4 ตัวตรงนี้นะคะ คราวนี้ ธาตุหมู่ 7 นะคะ ถ้าเนี่ยคือธาตุหมู่ 7 แล้ว และถ้ามันเกิดพันธะกับไฮโดรเจนถูกไหม ไฮโดรเจนนะคะ การพิจารณาความแรงของกรดของธาตุหมู่ 7 นะคะ ซึ่งตอนแรกสุดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคือมันวัดออกมาแล้วโอเคไหมทำการทดลองแล้ววัดออกมาแล้วแล้วได้คำตอบแล้วนะคะว่า กรดเนี่ยกรด 3 ตัวข้างล่างเนี่ย เป็นกรดแก่โอเคนะเป็นกรดแก่ แล้วก็มี HF เท่านั้นนะคะที่เป็นกรดอ่อน กรดอ่อน ซึ่งนำมาสู่การพยายามอธิบายว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น โอเคไหมคะทีนี้คำอธิบายที่ว่าทำไมนะคะ3ตัวนี้เป็นกรดแก่และทำไม HF ถึงเป็นกรดอ่อนเพียงตัวเดียวก็คือ นะคะ การเกิดพันธะ ตรงที่อาจารย์ขีดเนี่ยค่ะ มัน เกี่ยวข้องกับขนาด ของอะตอม อันนี้เป็นคีย์สำคัญเลยนะก็คือถ้าอะตอมที่มาจับกัน ขนาดใกล้เคียงกัน ขนาดใกล้เคียงกัน มันจะจับกันได้ดี หรือจับแน่นโอเคไหมคะเล็กเหมือนกันจับกันได้ดีใหญ่เหมือนกันจับกันได้ดีแต่ถ้าขนาดมันต่างกันมาก มันจะจับกันไม่ดีอาจารย์จะเขียนไว้อีกทีหนึ่งนะขนาด ต่างมาก จับกันไม่ดี คำว่าจับกันไม่ดีก็คือฟอร์มพันธะไม่ดีโอเคไหมงั้นถ้าเราพิจารณาธาตุหมู่7เนี่ยไฮโดรเจนเหมือนกันทั้งหมด แต่ว่าอะตอมของหมู่7เนี่ย ไล่ลงมา ขนาดไม่เท่ากัน ถ้าใครจำได้นะคะตอนที่เราเรียนตารางธาตุแล้วก็เรียน ตารางธาตุแล้วก็โครงสร้างอะตอมเราจะทราบว่า นะถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยไปดู ในคลิปในช่องของอาจารย์ได้นะคะก็คือ ตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ย ระดับพลังงานของมัน จะน้อยโอเคนะเลข quantum number n ของมันเนี่ย มีน้อยฉะนั้นขนาดมันก็จะเล็ก แต่พอขนาด เลขอะตอมของมันเพิ่มขึ้น นะเลขอะตอมของมันเพิ่มขึ้นฉะนั้นระดับพลังงานของอิเล็กตรอนนี่จะเพิ่มขึ้นสมมติเราบอกว่าเนี่ย มีวงอันเดียวระดับพลังงานเดียวพอเพิ่มขึ้นมาอีกวงมันมากขึ้นยิ่งอยู่ข้างล่างอีกยิ่ง วงระดับพลังงานเยอะขึ้นฉะนั้นขนาดมันก็เลยใหญ่ขึ้น ดังนั้น ถ้าเราพิจารณาระหว่างฟลูออรีนกับ ไฮโดรเจนแข็งไหมขนาดมันใกล้เคียงกันถ้าขนาดมันใกล้เคียงกันแปลว่ามันจับกันดี เนี่ยใกล้เคียงกัน นั้นจับกันดี ในขณะที่พอไล่ลำดับลงมา ไอโอดีนขนาดใหญ่สุด ใหญ่สุด พอใหญ่สุดมันก็เลยจับกับไฮโดรเจนได้ไม่ดีฉะนั้น พันธะตรงนี้ ก็เลยอ่อน พอพันธะมันอ่อนนะพันธะตรงนี้มันอ่อนมาจับกันไม่ดีฉะนั้น ตรงนี้มันก็หลุดง่ายถูกไหมคะหลุด ตัว อิเล็กตรอนก็หลุดมาทาง ไอโอดีนกลายเป็น ไอลบแล้วก็โปรตอนหลุดออกมาแบบนี้ ฉะนั้นทั้งหมดเลยทั้ง3ตัวนี้นะคะ ขนาดของไฮโดรเจนกับ อะตอมที่มันเกาะอยู่ในขนาดมันต่างกันมากแค่พอต่างกันมากมันก็เลย มีพันธะที่อ่อนตรงนี้ไฮโดรเจนก็เลยสามารถหลุดออกไปได้ก็เลยทำให้ทั้ง3ตัวเนี่ยเป็นกรดแก่ โอเคนะคะในขณะที่ HF นะคะขนาดของไฮโดรเจนกับฟลูออรีนเนี่ยใกล้เคียงกันพอใกล้เคียงกัน มันก็เลยจับกันได้ดีจับกันแน่นฉะนั้น ไฮโดรเจนกับฟลูออรีนก็เลยหลุดออกจากกันยาก พันธะแข็งแรงกว่าคนอื่น พอพันธะแข็งแรงมันก็เลยหลุดยากมันก็เลยทำให้มันเป็นกรดอ่อน โอเคนะแต่ว่าทีนี้ พอเราเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินว่าเขาเรียกนะคะเรียก กรด HF เนี่ยว่าเป็น HF เนี่ยเป็น กรดกัดแก้ว เรียกว่ากรดกัดแก้วเพราะว่ามันสามารถกัดแก้วได้ใช่ไหมก็ตรงตัวเลยนะคะกรดกัดแก้วทำไมเขาถึงเรียกว่ากรดกัดแก้วก็เพราะมันทำปฏิกิริยากับแก้ว การที่มัน สามารถกัดแก้วได้เนี่ยไม่เกี่ยวกับความรุนแรงของความเป็นกรดนะต่างกันนะ ตรงนี้เป็นกรดแก่ในขณะที่ HF เนี่ยเป็นกรดอ่อนแต่ว่ามันสามารถทำปฏิกิริยากับแก้วได้มันก็เลยเรียกว่าเป็นกรดกัดแก้วโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับความแรงของความเป็นกรดมันทำปฏิกิริยากับแก้วแก้วเป็นซิลิคอนไดออกไซด์ เห็นไหมคะแล้วทำปฏิกิริยากับกรด HF ก็จะได้เป็น เตตราฟลูออโร นะคะซิลิคอนเตตราฟลูออไรด์นะคะแล้วก็ได้เป็นแก๊สก็คือระเหยไปเลยนะคะแล้วก็มีน้ำเกิดขึ้น นะก็เราดุลสมการ ดุลไฮโดรเจนดุลออกซิเจนก็จะได้ตัวนี้เป็น2แล้วตัวนี้ก็เป็น4ตรงนี้ฉะนั้น การที่มันเป็นกรดกัดแก้วไม่เกี่ยวกับความแรงของกรดนะคะแต่ว่าเป็นเพราะว่ามันสามารถทำปฏิกิริยากับซิลิคอนไดออกไซด์ได้แล้วได้เป็นแก๊สตัวนี้ซึ่งมันเสถียรมันระเหยไปได้เลยนั้นวิธีการที่เขาจะเก็บ กรด HF นะคะเนื่องจากว่ามันเป็นกรดกัดแก้วฉะนั้นแปลว่าเราเก็บในแก้วไม่ได้ต้องเก็บในภาชนะอื่น ซึ่งภาชนะที่เลือกใช้ น่าจะพอเดากันได้นะเนื่องจากมันกัดแก้วแปลว่าเราก็ใส่ในขวดพลาสติกได้นะคะ ก็สำหรับธาตุหมู่7นะคะก็คือถ้าในแนวหมู่ตามนี้นะคะเราก็จะพิจารณาที่ขนาด ถ้าขนาดใหญ่ก็พันธะอ่อนก็หลุดออกง่าย ถ้าขนาดมันใกล้เคียงกันพันธะก็แข็งแรงฉะนั้นมันก็จะหลุดออกยากโอเคนะคะ หลักการคิด กรด ของธาตุหมู่7กับหมู่6ก็จะเหมือนกันนะคะหมู่6มีอะตอมก็จะมี ออส ซี ทีโพโพโลเนียมมันเป็นธาตุกัมมันตรังสีใช่ไหมคะเราไม่พิจารณาก็ หลักการคิด กรดไฮโดรถ้าเป็นของออกซิเจนมันก็คือน้ำถูกไหมอาจารย์เขียนแบบนี้นะน้ำเนี่ยมีอิเล็กตรอนคู่2อันถ้าเป็นซัลเฟอร์ก็ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็มีอิเล็กตรอนคู่2อันซีลีเนียมก็เหมือนกันก็คิดเหมือนกัน นี่ก็เหมือนกัน การพิจารณาความแรงของพันธะก็คิดเหมือนกัน ก็คือไฮโดรเจนมันเหมือนกันหมดถูกไหมคะ แต่ว่า ตัวออกซิเจนซัลเฟอร์ซิลิเนียมแล้วก็เทลูเรียมเนี่ยมันต่างกันดังนั้นตัวข้างบนเนี่ย ขนาดมันใกล้เคียงกันมากกว่า ฉะนั้นพันธะก็แข็งแรง แต่ตัวข้างล่างไล่ลงมาเนี่ยขนาดมันใหญ่ขึ้น ฉะนั้นพันธะตรงนี้ก็จะ weak ฉะนั้นมันก็จะหลุดได้ง่าย เราก็เลยได้ข้อสรุปเหมือนกันนะคะว่า ด้านล่างๆเนี่ยจะเป็น ด้านล่างๆเนี่ยเป็นกรด แก่กว่า บอกว่ากรดแก่กว่านะ ไม่ได้บอกว่ากรดแก่นะคะ ส่วนน้ำเนี่ยคือแทบจะไม่เป็นกรดเลยใช่ไหมคะ น้ำเนี่ยเป็นกลางเลย ซึ่งถ้าดูพิจารณาจริงๆแล้วเนี่ย น้ำเนี่ยเป็นกลาง ส่วนตรงนี้เป็น กรดอ่อนทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่กรดแก่เนาะ แต่ว่าถ้าเทียบแล้วคือมันแก่กว่าน้ำ แต่มันก็ยังเป็นกรดอ่อนอยู่นะคะ ก็หวังว่านักศึกษาจะเข้าใจ ถ้า ฟังไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักถามมาได้นะคะ